ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณหกโมงนิดๆนะคะหกอะไรเจ็ดแล้ว เฮ้ย ไม่ปังเลย
คลิปนี้นะคะจะขอพาทุกคนไปเที่ยวที่ฮาลองเบย์หรือว่าอ่าวฮาลองประเทศเวียดนามค่ะ จริงๆแล้วทริปเนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนาะก็เมื่อประมาณเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดอะไรทุกอย่างอีก แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งได้มีโอกาสเอาคลิปมาตัดให้ทุกคนได้ดูตอนนี้ค่ะ
เจ็ดโมงสิบห้าแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถที่จะไปฮาลองอยู่นะคะ เมื่อเช้าก็คือ story ก็คือตื่นแต่ตีห้า แล้วก็โดนขังไม่ให้ออกจากหอ กว่าจะ
กว่าเขาจะมาเปิดหอก็หกโมงยี่สิบแต่ก็ปังๆค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไปฮาลองวันนี้จะเป็นยังไง
ช้าก่อนค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กัน เราขออนุญาตย้อนเวลากลับไปหนึ่งวัน ซึ่งเป็นวันที่เราได้เงินค่ามัดจำหอคืน แล้วก็เราเอาเงินไปซื้อทัวร์มาที่ฮาลองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะรีบบอกอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราได้ซื้อทัวร์ไปฮาลองเบย์กันแล้วนะคะ กับมนุษย์ที่จะไปกับเราคือเรานะคะยายป้าน้ำนะคะแล้วก็แดเนียลนะคะ
หนูค่ะ
นี่ค่ะเราซื้อทัวร์กันที่ ก็นี่เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูทัวร์ของเราดีกว่า บริษัทนี้นะคะ
บริษัททัวร์ที่เราไปด้วยชื่อว่า The Sing Tourist ค่ะ เราซื้อตั๋วจากฮานอยไปฮาลองเบย์เนาะจำราคาไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ว่าราคาสมเหตุสมผล และตอนนั้นเขามีส่วนลดนักศึกษาให้เราด้วย ถ้าใครสนใจลองเอาชื่อไป search ใน Google ดูก็ได้น่าจะขึ้นค่ะ The Sing Tourist นั่งรถเมื่อยมาก แล้วดันได้นั่งข้างหลังสุด เบียดก็เบียด รถก็โยกไปเลยสิจ๊ะ เป็นรถบัมป์ไปแล้วหนึ่ง
ตอนนี้นะคะน้องก็ไม่รู้ว่าเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว <laughs> แต่ไม่ยังยังไม่ถึงอ่ะ เพราะว่าเราจอดกันที่จุดพักรถ ห่มงอบ
ห่มห่มห่มงับนะคะ
เพื่อที่จะแบบแวะฉี่หรือว่าซื้อของต่างๆ ซึ่งยายนี่ก็วิ่งลงมาคนแรกเพราะว่าปวดฉี่มากแบบอยากฉี่
เรื่องเดียวที่จำแม่นเกี่ยวกับจุดพักรถก็คือว่าของแพงมาก ข้าวแพงมาก ของฝากแพงมาก ทุกอย่างแพงมาก คือซื้ออะไรไม่ลงเลย แบบเลห่อละห้าสิบอะไรเงี้ย คือแบบพี่อึ้งเลยอะพี่ไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้อะทุกคน อันนี้หาจากในเน็ตมานะ แต่เขาบอกว่าตวนเชลมารีนาฮาร์เบอร์เนี่ย หรือว่าไอ้เจ้าท่าเรือตวนเชลมารีนาเป็นท่าเรือที่มนุษย์สร้างที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม ถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record เลยว่าอีท่าเนี้ยใหญ่สุดแล้ว แล้วก็มันเป็นบ้านนะคะ หรือว่ามันเป็นที่จอดเรือให้กับเรือต่างๆมากมายเนี่ยมากกว่า สองพัน ลำ เขาก็บอกว่าใครๆก็ตามเนี่ยที่จองทริปไปที่ฮาลองเบย์ก็จะต้องมาขึ้นเรือที่ท่านี้ คือมันมีอีกท่าเรือหนึ่งแต่ว่าท่าเรือเนี้ยใหญ่สุดแล้วก็หรูหราหมาเห่าสุดแล้วค่ะ
ก็นี้อยู่ในท่าเรือแล้ว และ <laughs> ไกด์น่าจะกำลังซื้อตั๋วอยู่ทางด้านนู้นนะคะ คนเยอะมาก คนเยอะแบบเยอะไม่ไหว แบบเยอะจริง ๆ แบบ ก็จะเป็นทริปที่ต้องขึ้นเรือแต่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 ไปตลอดทั้งทริปนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเพราะล่าสุดไปซาปาก็คือเมารถก็คือเป็นอ้วก ถ้าที่นี่เป็นอ้วกก็คือสงสารทะเล สงสารอ่าวฮาลองที่ฉันจะต้องมาอ้วกใส่ ก็ตอนนี้กำลังอยู่บนเรือนะคะ เดี๋ยวตัดเข้า vlog ก่อน ตอนนี้กำลังอยู่บนเรือนะคะ แล้วก็ มีคนมองเนี่ยแหละค่ะที่เราทำแบบนี้ แล้วก็รู้สึกอายแต่เราก็จะมั่นหน้าทำต่อไป
คือฮาลองเบย์เป็นที่หนึ่งที่นี่อยากไปมาก แล้วนี่ก็แบบงงแงกับเพื่อนตลอดว่ากูจะต้องได้ไป กูจะต้องได้ไป แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ไปแล้ว เพราะว่ามันกระชั้นชิดใกล้กลับไทยมาก แต่สุดท้ายก็งอแงจนได้มาแบบสองวันก่อนกลับไทยอ่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มา จริงๆนะ
ไปอะ
ในขายของสิคะ
ถ้าเกิดว่า
คือมันสวยมากอะ
แต่หน้ามึงเครียดมากหน้าหยี
หรอ
ถ้า
คือมันสวยมาก
มันสวยมาก
หน้าหยีเมื่อกี้ไม่ไม่สู้แสงขอยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่ได้เครียดนะจ๊ะทุกคนแต่ว่าเออมันสวยจริงๆอ่ะ
มันสวยจริง
คือตาเราเห็นมันสวยแต่ในวิดีโอในกล้องในแบบเวลาถ่ายรูปไปอาจจะไม่สวยเพราะแบบ
จริง
มันไม่เท่ากันหรอก
จริงมันไม่เท่ากันมันไม่ได้
จริงๆแบบถ้ามาเดทกันที่เนี่ย โอ้โห ฟิน
ปังอยู่นะ
ฟินมาก
ปังอยู่ ทุกคน ทุกคนคะแดน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ทางสึงโซดค่ะ
หรือว่าภาษาไทย
ถ้ำ ถ้ำสึงโซด
ถ้ำสึงโสดเป็นถ้ำหินปูนบนเกาะโบฮอน อ่าวฮาลอง ซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกโดยนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศส ว่ากันว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยตกตะลึงมากจากความสวยงามของถ้ำถึงกับตั้งชื่อให้ว่า อ่านไม่ออกอะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บ อ่านไม่ออกอะ
Grotte des Surprises. Grotte des Surprises.
Gauche de อย่าหาทำฟัง Google ดีแล้วค่ะ ซึ่งไอ้ Grotte des Surprises ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ ในภาษาอังกฤษมันจะแปลว่า the cave of surprises ทำให้ชื่อภาษาอังกฤษของถ้ำเนี้ยก็จะมีแบบ surprise cave หรือว่า amazing cave หรือว่าในภาษาไทยก็คือถ้ำแห่งความประหลาดใจ หรือในภาษาเวียดนามก็คือฮางสึงโซด ฮางแปลว่าถ้ำ สึงโซดแปลว่าประหลาดใจ แปลว่า surprise ซึ่งถ้ำเนี่ยมันอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล ยี่สิบห้า เมตร ฉะนั้นจากท่าจอดเรือเนี่ยพวกเราก็เลยต้องเดินขึ้นบันไดค่ะ ซึ่งในเน็ตเขาบอกว่ามีบันไดทั้งหมด ห้าสิบ ขั้น เพื่อขึ้นไปยังปากถ้ำ ซึ่งมันเหนื่อยมาก
เหนื่อยอ่ะเธอ
เหนื่อย เป็นถ้ำที่ต้องเดินขึ้นมาแบบเดินขึ้นเหมือนเดินขึ้นเขาอะ
ก็เดินขึ้นเขาแหละมึง
แล้วแบบ มันคือเดินขึ้นเขาแล้วมึง
เป็นถ้ำที่อยู่บนเขาอีกทีหนึ่ง
แล้วมันกลับตัวไม่ได้ไง เพราะมันเป็นวันเวย์อะคือถ้ามึงเริ่มตรงเนี้ย
จริง
มึงต้องไปจบตรงนู้น ไม่งั้นเรือจะไม่มารับ แต่ว่ามันสวยนะคะ แต่นี่แค่แบบว่ายังไม่ยังไม่ขึ้นไปสูงมาก เดี๋ยวขึ้นไปสูงกว่านี้ต้องสวยกว่านี้แน่
ใช่
แล้วคือลงไม่ได้อะ
จริงๆกลับตัวไม่ได้หรอแต่ไปถึงไหมไม่รู้นะไปถึงไหมไม่รู้นะ
จริง จริง
แต่ไปถึงไหมไม่รู้
จุดต่อไปที่เราไปกันก็คือฮางหลวน หรือว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำลูออน แต่จริงๆแล้วมันคือถ้ำหลวนนะเว้ย แต่เออจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เหอะ เป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยวอ่ะพายเรือคายักกิ้งค่ะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากพายเนี่ยเขาก็มีเรือใหญ่แล้วก็มีคนคอยพายให้นั่งชมวิวเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยสวยมาก ชอบมาก รู้สึกว่าน้ำใสวิวสวย ได้ชมน้องลิงตามจุดต่างๆ ตามเกาะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าเสียดายไม่ค่อยได้ถ่ายภาพมาเลย
น้องไปคายักมาแล้วก็คือพายเรือแบบคายักอะค่ะ อุ้ยสนุกมาก อยากพายอีก แล้วข้างหลังน้องคือคนนู้น <laughs> พายเยี่ยมาก
เพื่อนบอกว่าฝรั่งที่พายด้วยอะพายเก่งมากแล้วแล้วกูล่ะแล้วกูล่ะ
แต่ <laughs> แล้วก็คือพายชนจริงพายชนเรือบ้างพายชนโขดหินบ้างอะไรเงี้ย ตอนที่เขา
พายชนเรือใหญ่ด้วย
ตอนที่เขาจะให้เข้าฝั่งก็คือเขาบอกให้มาทางนี้ก็คือเข้าไม่ได้ก็
เข้าไม่ได้
ก็วนอยู่ตรงนั้นแหละสิบรอบ
จุดสุดท้ายที่เราไปกันก็คือที่ Top Island หรือว่าในภาษาเวียดนามก็คือดาวตีตบค่ะ ดาวแปลว่าเกาะ ตีตบก็เป็นชื่อเกาะเนาะ ซึ่งชื่อของเกาะเนี้ยประธานาธิบดีโฮจิมินห์เป็นคนตั้งให้นะคะ ตั้งชื่อตามนักบินอวกาศของสหภาพโซเวียตท่านหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า
Герман Степанович Титов.
คือคุณตีตบเนี่ยเขาได้มาเยือนฮาลองเบย์แล้วก็มาที่เกาะแห่งนี้ใช่ไหมคะ ประธานาธิบดีโฮจิมินห์ก็เลยตั้งชื่อตามเขาไปเลย ซึ่งความน่าสนใจก็คือคุณตีตบเนี่ยถือว่าเป็นมนุษย์คนที่สองของโลกที่ขึ้นไปโคจรรอบโลกค่ะ รองจากคุณยูริกาการิน ซึ่งบนเกาะนะคะก็จะมีรูปปั้นสีขาวของคุณตีตบเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ไว้เลยว่าเกาะนี้ตั้งชื่อตามฉันเป็นทริปที่เหนื่อยมากจริงๆค่ะ แต่ว่าที่เหนื่อยกว่าไปทริปก็คือการนั่งตัดวิดีโอ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ
ยังไงกล้องก็จับได้ไม่หมดอะบอกเลยนะ เพราะว่ามันแบบสวยกว่านั้นไปมาก
มันสวยเกินกล้องเธอ
มันสวยเกินกล้องจริงๆ
ตาเห็นเท่านั้น
ตาเห็นเท่านั้น คือแบบมุม สามร้อยหกสิบ องศาคือต้องเป็นมุมของตาเราเท่านั้น คือแบบเธอจะมาใช้กล้องถ่ายให้เพื่อนดูนี้ไม่ได้เลย
มันวิววิวไงไม่รู้อะ
จบแล้วนะคะ
มันดูวิวสองชั้นอะ
ทริป คืออะไรนะ
มันดูแบบมีความวิวสองชั้นอะก็คือทริปจบแล้วก็แบบ
ทริปจบแล้วก็กลับบ้าน
จะกลับบ้านแหละ จะกลับประเทศไทย
<laughs> ใช่ จริง กลับประเทศไทยนะคะ ไม่ได้กลับหอแล้วนะ โอ้ย คือแบบทั้งวันทั้งคืนมาก แต่ก็ดีใจที่ได้มา คือต้องมาแหละ ก็เหนื่อยแหละ แต่ต้องมา ถ้าเทียบกับตอนไปซาปาก็คือ อันนี้อยากกลับมามากกว่า <laughs> เพราะว่าซาปาคือขอพักก่อน ซาปาเหนื่อยมาก อันนี้คือวิวได้ อาหารตาได้ ก็ทริปของเราก็จะจบลงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวก็ต้องไปขึ้นรถนะคะ แล้วก็กลับไปฮานอยจ้า